สวัสดีครับทุกคน ในคลิปนี้พวกเรา Differsite จะมาสรุปข้อมูลจากงานเปิดตัว POCO F8 Series ให้ได้รับชมกัน เพราะงานนี้ไม่ได้เปิดแค่มือถือ แต่เป็นการยืนยันวิสัยทัศน์ใหม่ของแบรนด์ว่าจะยกระดับพลัง Ultra ให้กับทุกคน และที่สำคัญไฮไลท์คือการมาของ POCO F8 Pro POCO F8 Ultra และแท็บเล็ตใหม่อีก 2 รุ่น ใครกำลังรอมือถือที่ได้ทั้งแรงและคุ้ม ไปรับชมกันได้เลยครับ
งานเปิดตัวครั้งนี้จัดขึ้นที่บาหลี อินโดนีเซีย ภายใต้ธีม Ultra Power Ascent ซึ่งผู้บริหารของโปโก้เขาขึ้นมาพูดถึงทิศทางใหม่ของแบรนด์ที่อยากผลักดันเทคโนโลยีระดับเรือธงให้เข้าถึงง่ายกว่าที่เคย และปีนี้เขาเน้นหนักที่เรื่องประสิทธิภาพ การเล่นเกม และประสบการณ์ใช้งานจริง ที่ต้องรู้สึกได้ว่ามันเร็ว แรง และคุ้มกว่าเดิม
รุ่นแรกที่เปิดตัวคือ POCO F8 Pro ซึ่งถูกวางไว้ให้เป็นเรือธงที่ครบทุกอย่าง แต่ยังคงขนาดเครื่องที่จับพอดีมือ ตัวนี้ใช้ชิป Snapdragon 8 Elite หน้าจอให้เป็น AMOLED ขนาด 6.59 นิ้ว ความละเอียด 1.5K Refresh Rate 120 Hz ขอบบาง ตัวเครื่องดูพรีเมียมขึ้นเยอะ ส่วนระบบระบายความร้อนใช้เทคโนโลยี Ice Loop System รุ่นใหม่ ที่ควบคุมอุณหภูมิได้ดีขึ้น เวลาเล่นเกมหนักๆ frame rate นิ่งกว่าเดิม แบตเตอรี่ 6,210 มิลลิแอมป์และรองรับการชาร์จไวที่ 100 วัตต์ ด้านกล้อง ให้กล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล คู่กับเลนส์ telephoto อีก 50 ล้านพิกเซล ซูมได้ 2.5 เท่า และ ultra wide 8 ล้านพิกเซล ดีไซน์เป็นกรอบโลหะ ฝาหลังกระจกผิวด้าน ดูแน่นและสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะครับ
มาถึงไฮไลท์ของงานอย่าง POCO F8 Ultra ตัวท็อปที่จัดว่าโหดเกินมือถือระดับราคาเดียวกันไปไกลมาก ชิปที่ใช้เป็น Snapdragon 8 Elite Gen 5 รุ่นใหม่ล่าสุด และรอบนี้เขาเพิ่มชิปเสริมชื่อ Vision Boost D8 ทำงานเหมือนผู้ช่วยที่คอย boost ภาพในเกม ทำให้ frame rate นิ่งขึ้น และภาพดูคมกว่าเดิม หน้าจอใหญ่ถึง 6.9 นิ้ว ความละเอียด 2K หรือ WQHD+ ความสว่างสูงสุดทะลุ 3,500 nit เห็นชัดแม้อยู่กลางแดดจัด และหนึ่งในไฮไลท์สำคัญของมือถือรุ่นนี้คือระบบเสียงครับ เพราะครั้งนี้ POCO จับมือร่วมกันกับ Bose เพื่อเพิ่มระบบเสียง 2.1 Channel ซึ่งมีลำโพงซับวูฟเฟอร์แยกในตัว เสียงเบสแน่นขึ้น มิติเสียงดีขึ้น ถือว่าเป็นจุดขายหนักๆของรุ่น Ultra เลย ส่วนกล้องก็จัดเต็มทุกระยะทั้งกล้องหลัก 50 ล้านพิกเซลเซนเซอร์ Light Fusion 950 Ultra Wide 50 ล้านพิกเซล และ Periscope Telephoto 50 ล้านพิกเซล ซูม Optical 5 เท่า แบตให้มา 6,500 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 100 วัตต์ และชาร์จไร้สายอีก 50 วัตต์ และมีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นระดับ IP68
ช่วงท้ายของงานเปิดตัวมือถือ POCO F8 Series ยังมีเซอร์ไพรส์เปิดตัวแท็บเล็ตใหม่อีก 2 รุ่น เพื่อเติมเต็ม Ecosystem ของแบรนด์ เริ่มที่ POCO Pad X1 ตัวนี้เน้นความแรงเหมาะกับเกมเมอร์ ใช้ชิป Snapdragon 7 Plus Gen 3 ที่ประสิทธิภาพใกล้เรือธง หน้าจอ LCD ขนาด 11.2 นิ้ว ความละเอียด 3.2K Refresh Rate สูงสุด 144 Hz ลำโพงมี 4 ตัว รองรับ Dolby Atmos ตัวเครื่องบางแค่ 6.18 มิลลิเมตร น้ำหนักประมาณ 500 กรัม โดยรวมคือแท็บเล็ตแรงที่เหมาะสำหรับเกมจริง ๆ ส่วนอีกหนึ่งรุ่นคือ POCO Pad M1 รุ่นนี้เน้นความคุ้มและแบตอึด ใช้ชิป Snapdragon 7s Gen 2 หน้าจอใหญ่ 12.1 นิ้ว ความละเอียด 2.5K Refresh Rate 120 Hz จุดเด่นคือแบตเตอรี่ใหญ่มหาศาล 12,000 มิลลิแอมป์อีกทั้งยังมีช่องหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรมาให้ด้วย ซึ่งรุ่น X1 ไม่มี
และนี่คือสรุปข้อมูลทั้งหมดจากงานเปิดตัว POCO F8 Series Global Launch ที่บาหลีครับ ซีรีส์นี้ต้องบอกเลยว่า POCO ยกระดับขึ้นมาเยอะ โดยเฉพาะรุ่น Ultra ที่ให้ลำโพงจาก Bose กับกล้อง Periscope Zoom ได้ 5 เท่ามาแบบไม่กักเลย ถ้าเพื่อนๆสนใจรุ่นไหนเป็นพิเศษ หรืออยากให้ผมทำรีวิวฉบับเต็มต่อ บอกไว้ในคอมเมนต์ได้เลยครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปต่อ ฝากกดไลค์กดติดตาม
Differsite
ทุกช่องทางทั้งบนแพลตฟอร์ม YouTube Facebook และ TikTok เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเราอีกนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ